คอลัมน์ วันเสาร์ที่ปลายซอย ประเทศไทยร้อนๆจ้า ผมจะไม่ใช้คำว่าการจัดให้ประชาชนปาตานีออกเสียงลงประชามติ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการแยกดินแดน 3 จังหวัดใต้เป็นเอกราช ที่จัดขึ้นที่มอ.ปัตตานีเมื่อ 7 มิถุนายน 66 นั้น เป็นผลงานเบิกฤกษ์-เบิกชัยของคณะรัฐบาล 8 พรรค แต่ขอพูดตามตัวบุคคลที่ร่วมกิจกรรมนั้น นอกจากนักศึกษาและวิทยากรหน้างานแล้ว ตัวขับเคลื่อนประกอบด้วยคนพรรคก้าวไกลของนายพิธา คนพรรคประชาชาติของอาจารย์วันนอร์ และคนพรรคเป็นธรรมของดร.ปิติพงศ์ ฉะนั้นการคุยวันนี้จึงอยู่ในกรอบ 3 พรรคนี้เท่านั้น วานซืนช่องเนชั่น เชิญนายกัณวีร์ สืบแสง เลขาธิการพรรคเป็นธรรม หนึ่งในตัวขับเคลื่อนแยกดินแดน ไปขยายแนวคิดผ่านหน้าจอ เขาพูดไปแนวทางเดียวกับที่อาจารย์วันนอร์แถลงร่วมพิธาวันก่อน สรุปประเด็นได้ว่า ประชาธิปไตยเป็นของประชาชน เพื่อประชาชน โดยประชาชน ดังนั้นประชาชนเท่านั้นมีเสรีภาพที่จะกำหนดอนาคตของเขาเอง ที่จะแยกปาตานีไปเป็นรัฐอิสระหรือจะไม่แยก เนื้อร้องทำนองเดียวกับธนาธรเปียบ ธนาธรเคยพูดเมื่อมิถุนายน 65 ว่า การพูดถึงประเด็นเอกราชในปาตานีมันดูอันตรายเหลือเกิน พื้นฐานคือต้องทำให้มันเป็นเรื่องพื้นฐานและปลอดภัย สุดท้ายที่สุด หากถึงวันที่เราเข้าใจกัน ประชาชนจะเป็นคนตัดสินเอง ว่าจะเอกราชหรือไม่ ผมไม่ใช่คนตัดสิน แต่เป็นประชาชนปาตานีเอง ฟังดูงาม แต่ในงามนั้นซามไปนิด เพราะเสรีภาพไม่ได้แปลว่ากูจะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ และประชาชนประชาธิปไตยจะมากจะใหญ่ขนาดไหน ก็ต้องมากและใหญ่อยู่ในกรอบกฎหมายแผ่นดิน เว้นแต่พวกประชาธิปไตยเดมาก๊อก ธนาธรกัณวีร์รู้นี่ ว่าเดมาก๊อกหมายถึงอะไร หมายถึงประชาชนภายใต้วาทกรรมบิดเบือนของอสัตชนนักปลุกปั่น ปลุกระดมด้วยข้อมูลเท็จ ด้วยจริงด้านเดียว ให้ต่อต้านอำนาจปกครอง หวังแยกบ้านแยกเมือง ถ้าไม่สำเร็จก็ยุยงให้ลุกฮือ ลงถนนก่อจราจล ประชาชนที่ว่านี้ไม่ใช่ประชาชนในนิยามประชาธิปไตย แต่เป็นประชาชนในนิยามพวกมากลากไป หรือธนาธรก้าวหน้า พิธาก้าวไกล กัณวีร์เป็นธรรม เป็นหัวขบวนเดมาก๊อกล่ะ ไม่ใช่นา เพราะพวกคุณก็เป็นคนไทยที่รักชาติ ศาสตร์ พระมหากษัตริย์ ยอมไม่ทำริยำอย่างพวกเดมาก๊อกทำหรอก จริงไหม ฟ้ายังมีขอบฟ้า ตายังมีขอบตา ประชาธิปไตยก็ต้องมีกรอบกฎกติกา ประชาชนจะเล็กจะใหญ่ ไม่ว่าจะทำอะไร ก็ต้องอยู่ในกรอบกฎหมายและกฎกติกา ฉะนั้นจะอยู่เบื้องหน้าหรืออยู่เบื้องหลังก็ตาม ในเมื่อพวกคุณบอกเป็นประชาธิปไตยแท้ ไม่ใช่ประชาธิปไตยเดมาก๊อก ก็ควรเห็นหัวกฎหมายด้วย การหลอกประชาชนว่ามีเสรีภาพตัดสินใจแยกแผ่นดินได้ ไปถึงขั้นจัดให้ลงประชามตินั้น กบฏนะนั่น นึกหรือว่า UN Amnesty สิทธิมนุษยชนเฮงซวย รวมทั้งสหรัฐยุโรปพ่อใครมั่งก็ไม่รู้จะช่วยได้ นี่ประเทศไทยนะเว้ย ไม่ใช่คองโก โซมาเลีย ซิมบับเว หรือซูดาน ที่หวังอำนาจนอกชาติเข้ามาคุ้มหัวกบาลให้ ถ้าคิดเหิมเกริมถึงขั้นแยกแผ่นดินแล้วก็ นักศึกษาที่ทำเป็นฮีโร่ อ่านแถลงการนั่นน่ะ ถ้าไม่มีขบวนการทั้งในและนอกประเทศหนุนหลัง ไม่มีอาจารย์มอ.ปัตตานีรู้เห็นเป็นใจ นักศึกษาจะไม่ไปไกลขนาดนั้นหรอก อย่างน้อยที่สุด ถึงมีอสัจจารเสียม แต่โตจนเป็นนักศึกษา ถึงไม่รู้อะไรเลยก็ต้องรู้ว่าที่ทำนั้นขั้นกบฏในราชอาณาจักร เป็นคดีความตามกระบินเมืองขึ้นมา นักศึกษานั่นแหละซวย ส่วนพวกจานจันไร พวกซกกางเกงในเด็ก สบาย แอบนั่งซดไวน์แกล้มแคคเกอร์คาเวียร์กัน วางแผนหลอกใช้เด็กคนต่อไป ถ้าประชาชนใหญ่เหนือกฎหมายได้แล้วก็ วันนี้ใช้เสรีภาพ ยึดโรงงานไทยซัมมิตตามนโยบายทลายทุนใหญ่ของรัฐบาล8พรรคไปเลย ธนาธรว่าไง โอเคไหม ก็ไม่ใช่จะทำอย่างนั้นไม่ได้ มันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่ ถึงธนาธรยอม แม่สมพรคงไม่ยอมแน่ ฉันใดก็ฉันนั้น การปลุกระดมให้ชาวปาตานี ลงประชามติแยกดินแดน3จังหวัดใต้ นั่นไม่ต้องพูดถึงว่าทำได้ไหม ก็ต้องบอกว่ามันผิดทั้งกฎหมายรัฐธรรมนูญ ทั้งกฎหมายอาญา ตั้งแต่การปลุกระดมนู่นแล้ว พรรคเป็นธรรมมีเสียงเดียว เพราะเป็นแนวร่วมล่มชาติล่มแผ่นดินกับก้าวไกล จึงได้เป็นหนึ่งใน8พรรคจัดตั้งรัฐบาล ไม่ทันไรเลย เหิมแยกดินแดนแต่หัววัน สนทนาหน้าจอกับเนชั่นน้ำไหลไฟดับ อะไรที่ว่ามันไม่ดีใน3จังหวัดใต้ สรุปลงใน9ปีรัฐบาลประยุทธ์หมด เจรจาสันติภาพ รัฐบาลประยุทธ์มีแต่ทหาร หมดเป็นแสนล้าน ไร้ประโยชน์ ต้องพลเรือนเท่านั้นแก้ปัญหาใต้ ว่าแล้วก็ตั้งธนาธรเป็นหัวหน้าทีม มีพลโทภราดรพัฒนถาบุตร ชุดเจรจายุคยิ่งลักษณ์ พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง เลขาธิการพรรคประชาชาติ อีก 2-3 คนในขบวนการ จัดเป็นทีมเจรจา เห็นหน้าเห็นชื่อแล้ว ขอบอกเลย ไม่ต้องเสียเวลาเจรจาหรอก นัดวันเซ็นยก3จังหวัดใต้เป็นรัฐอิสระไปเลย นายกัณวีร์พูดแต่ทหารเลว ทหารไม่ดี ทหารตัวปัญหา ทหารไม่มีใน3จังหวัดใต้วันไหน สันติภาพใต้เกิดได้วันนั้น มากไปนะกัณวีร์ ผมไม่ปฏิเสธ มีทหารไม่ดีส่วนหนึ่งปะปนอยู่กับปัญหาใน3จังหวัดใต้ ในทางเดียวกัน นายกัณวีร์ต้องแฟร์กับความจริงด้วยว่า คนในพื้นที่ส่วนหนึ่ง ก็ปล่อยให้โจรแบ่งแยกดินแดน เข้ามาซุกซ่อนอยู่ในคราบครอบครัวชาวบ้าน บอกว่าเปลืองงบประมาณเปล่าเป็นแสนแสนล้าน ทหารกินหมด ทุกวันนี้กัณวีร์ยอมรับไหมว่า นโยบายรัฐบาลประยุทธ์มุ่งพัฒนาชีวิต อาชีพ สังคมพี่น้อง3จังหวัดใต้ทุกรูปแบบ พัฒนาเป็นหลัก ป้องกันเป็นรอง ปราบเป็นมาตรการสุดท้าย ดูแลเอาใจใส่พี่น้องไทยมุสลิม มากกว่าพี่น้องไทยพุทธด้วยซ้ำ จนไทยพุทธน้อยใจว่าเป็นพลเมืองชั้นสองไปแล้ว แต่คุณก็เอาแต่พูดว่าถูกกดขี่ ถูกริดรอนสิทธิเสรีภาพ ไม่ได้รับความเป็นธรรม ถูกปราบปราม ถูกรังแก มีแต่ทหาร ชาวบ้าน นักเรียน พระสงฆ์นั่นแหละ ถูกโจรดักยิง ดักฆ่า ขุดถนนฝังระเบิด ตายทั้งไทยพุทธ ไทยมุสลิม แล้วกัณวีร์ไม่พูดด้านโจรใต้ทำกับประชาชนบ้างล่ะ เฮ้อ เหรียญคุณมันมีด้านเดียวหรือไง นี่พูดกันแฟงๆนะ ไม่มีเจตนาทวงบุญทวงคุณ10 กว่าปีมานี่ ผมเรี่ยไรคนอ่าน thaipost ไปช่วยครอบครัวคนเจ็บคนตาย ไทยมุสลิมบ้าง พระสงฆ์บ้าง ที่ถูกโจรก่อการร้ายฆ่า ไม่หนี10 ล้านบาทแล้วนะ แล้วพวกคุณล่ะ อย่างขบวนการก้าวไกล เรื่องไม่ดีจะพูดต้องตั้งนะโมว่า รัฐบาล9 ปี สรุปอะไรที่เลวเกิดในยุครัฐบาลประยุทธ์หมด กัณวีร์ทราบไหมเมื่อเมษา 2547 ที่ปัตตานียุคใครและใครสั่งการกราดยิงโจรใต้คามัสยิดกรือเซะตั้ง 20 ถึง 30 ศพ ทักษิณใช่ไหม ตุลาปี 2547 ที่ตากใบ ยุคใคร ใครสั่งการจับพี่น้องไทยมุสลิม มัดมือมัดเท้าโยนใส่รถบรรทุกทหารทับๆกันจนขาดใจตาย 70 ถึง 80 ศพ ทักษิณใช่ไหม และคำว่าโจรกระจอกที่เป็นจุดเริ่มต้นสงครามก่อการร้ายปะทุรุนแรงใน3จังหวัดใต้จากวันนั้นถึงวันนี้ใครเป็นคนพูด ทักษิณใช่ไหม แล้วกัณวีร์ธนาธรลองตอบให้ตรงความจริงสิว่า ตัวการทำให้ไฟใต้ลุกโหม รัฐบาลยุคไหน ไม่พูดกันซักคำ เอะอะก็ตั้งนะโม9ปีรัฐบาลประยุทธ์9ปีรัฐบาลประยุทธ์มีแต่แก้ปัญหาเก่ามีแต่ใช้หนี้โกงมีแต่ซ่อมสร้างพัฒนา มีแต่สร้างสานสัมพันธ์ อย่างซาอุดิอาระเบียที่ตัดสัมพันธไมตรีกับไทยนานกว่า30ปี ทักษิณฟื้นสัมพันธ์ได้ไหม ยิ่งลักษณ์ได้ไหม สมัครได้ไหม สมชายละได้ไหม 4-5 นายกตระกูลทัก มีหน้าไหนสร้างสรรค์อะไรที่ดีไว้ให้เป็นมรดกประเทศบ้างล่ะ นอกจากคำว่าโกงกับคำว่าคุกแล้ว ไม่มีเลย แล้วนี่ไปขุดซากฟอสซิลนามว่าภราดรพัฒนถาบุตร ยุคยิ่งลักษณ์มาเป็นทีมไปเจรจากับหัวหน้าโจรใต้อีก หอมกลิ่นความเจริญชิบหายเลย คอลัมน์ วันเสาร์ที่ปลายซอย